ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะครับวันคล้ายวันสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินี วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่ เจ็ด ทรงประชวรสวรรคตด้วยพระหทัยวายโดยอาการพระสงบนิ่งณพระตำหนักสุโขทัยรวมพระชนมายุได้ เจ็ดสิบเก้า พรรษาเพื่อเป็นการน้อมรำลึกนะครับในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์นะครับก็ได้อัญเชิญพระราชประวัติของท่านดังต่อไปนี้นะครับสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีเสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นพระธิดาในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระสวัสดิวัฒนวสิทธิ์และก็พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าหญิงอาภาพันนีมีพระนามที่เรียกขานกันเล่นๆว่าท่านหญิงนาเมื่อทรงเจริญพระชันษาได้สองปีพระบิดาก็ได้นำเข้าไปถวายตัวแด่สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเมื่อสมเด็จนะครับท่านได้รับไว้หม่อมเจ้ารำไพพรรณีก็ได้อยู่ด้วยและก็มีชันษาได้แปดปีเศษก็ได้ผ่านพระราชพิธีเกศากันหรือว่าโกนจุกก็ได้ทรงรู้จักกับร้อยโทสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้ากรมขุนสุโขทัยธรรมราชารัชกาลที่เจ็ดนั่นเองนะครับซึ่งท่านก็ได้เสด็จนิวัตกลับกรุงเทพมหานครหลังจากทรงได้สำเร็จการศึกษาวิชาการทหารจากประเทศอังกฤษและก็ได้เสด็จนะครับมาประทับที่พระราชวังพญาไทกับพระชนนีเป็นครั้งคราวทรงต้องพระอัธยาศัยในหม่อมเจ้าหญิงรำไพพรรณีจนบังเกิดมีพระราชหฤทัยรักใคร่ผูกพันและในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ เมื่อสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอนะครับได้ทรงลาสิกขาจากการผนวดก็ได้กราบบังคมทูลพระกรุณาและขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกเพื่ออภิเษกสมรสกับหม่อมเจ้ารำไพพรรณี ที่สุดนะครับก็ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดพระราชพิธีอภิเษกสมรสนะครับเมื่อวันที่นะครับ ยี่สิบหก สิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ที่พระราชวังบางปะอินซึ่งถือว่าเป็นการพิธีครั้งแรกหลังจากที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตรากฎมนทินวันว่าด้วยการเสกสมรสแห่งเจ้านายในพระราชวงศ์พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด รวมทั้งยังเป็นการแต่งงานแบบตะวันตกอย่างแท้จริงกล่าวคือนะครับมีการถามความสมัครใจของคู่บ่าวสาวด้วยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดและก็สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีต่อมานะครับสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอก็ได้รับการสถาปนาเป็นสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงสุโขทัยธรรมราชาและก็เสด็จขึ้นครองราชสมบัติเป็นพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดจึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาหม่อมเจ้าหญิงรำไพพรรณีพระวรชายาขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินี สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีนะครับก็ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเคียงคู่พระราชสวามีเสมอมาหลังจากพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เจ็ด เสด็จสวรรคต พระองค์จึงได้เสด็จกลับพระนครเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง โดยพระองค์ก็มีพระราชประสงค์ประทับอยู่อย่างเรียบง่ายณบ้านสวนแก้วจังหวัดจันทบุรี ทรงดำเนินกิจการด้านการเกษตร การเพาะปลูก การเลี้ยงสัตว์ เพื่อเป็นโครงการตัวอย่างแก่ประชาชนในท้องถิ่น รวมถึงทรงพัฒนาการทอเสื่อจันทบูรซึ่งเป็นหัตถกรรมพื้นบ้านของชาวจันทบุรี ทั้งนี้พระองค์ก็ทรงประทับที่บ้านสวนแก้วเป็นเวลายาวนานถึง สิบแปด ปี จนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ก็ได้เสด็จกลับมาประทับที่วังสุโขทัยเป็นการถาวร หลังจากนั้นรัฐบาลก็ได้ขอซื้อสวนบ้านแก้ว เพื่อจัดตั้งวิทยาลัยครูจันทบุรี หรือว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีในปัจจุบันนะครับ